สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับ คลิปนี้ก็ตามคำขอครับผม หลายคนเนี่ยเม้นต์มาเยอะเหลือเกินว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บเงินในซีซั่นใหม่นี้นั่นเองครับ โอเคจัดไปนะ ก็คือเซตนี้แนะนำก่อนเลยครับว่ามันเก็บเงินได้เยอะมากจริงๆครับ เนื่องจากนักผจญภัยเนี่ยอย่างที่เห็นครับก็คือนี่โอ้โหเหรียญเยอะแยะมากมายครับ หลังจากอัปเดตซีซั่นใหม่นั่นเองครับนักผจญภัยเนี่ยปรับความสามารถกลายเป็นอย่างนี้ครับกลายเป็นตัวเก็บเหรียญแล้วครับผมแหมแซงหน้าเจ้ามินช็อกโก้หรือว่าจะเป็นชีสเค้กเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าชั้นใต้ดินเนี่ยเหรียญเยอะจริงๆ แล้วก็สมบัตินะครับผมสมบัติที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับไม่ใช้พลังแม่เหล็กใดๆโชคดีมากเลยที่ชีสเค้กมายิงช่วงที่เราเก็บไอเทมจากเจ้านาฬิกาจับเวลานะครับผมทำให้ดูดเหรียญได้เกือบหมดเลยทีเดียว ต่อกันที่สมบัตินะครับเมื่อกี้ยังพูดไม่จบ ชีสเค้กได้มาขัด <laughs> ก็คือว่าสมบัตินะครับเน้นการบวกเหรียญจากกล้วย2ชิ้นแล้วก็บวก speed ทั้ง3ชิ้นเลยก็คือทำให้คุกกี้เนี่ยไปได้ไกลมากเมื่อไปได้ไกลก็เจอเหรียญเยอะเนื่องจาก episode ที่2หลังจากอัปเดตซีซั่นใหม่เนี่ย มันกลายเป็นด่านเก็บเงินเลยครับเพราะว่าเหรียญมันเยอะจริงๆครับทั้งเหรียญทองยักษ์เหรียญทองเล็กอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนในซีซั่นเก่านะเกาะ1เนี่ยจะเหมาะกับการเก็บเหรียญใช่ไหมซีซั่นใหม่เนี่ยครับเปลี่ยนแล้วครับผม ด่าน2เนี่ยเหมาะกว่านั่นเอง แล้วก็เหตุผลที่ใช้นาฬิกาจับเวลานะครับเพราะว่ามันมีพลังแม่เหล็กให้เราไงฮะมันมีพลังแม่เหล็กให้เราแล้วก็ให้ความเร็วแสงเราด้วยครับทำให้เราถึงหลุมได้ไว หลุมแบบเนี้ยเนี่ยถึงหลุมได้ไวแล้วก็ไปได้ไกลแล้วก็ได้พลังแม่เหล็กดูดเหรียญแบบนี้ด้วย เนี่ยความแจ่มของมันครับอันนี้ก็บอกเลยครับว่าผมไม่ได้คิดเองก็คือว่าที่เกาหลีนะครับนิยมมากครับนิยมมากในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับอ้าว เวรกรรม โดดว่าวทีพูดติดขัดเลยครับขอไว้ <laughs> โอ้ยว่าวไปแล้ว1เหรียญยักษ์นะครับผมแหมน่าเสียดายครับผมไม่เป็นไรครับ ก็คือว่าเซตนี้นะครับทำเงินได้เยอะจริงๆครับถ้าเล่นดีๆนะทำได้เกิน 150,000 เลยนะครับผมถ้ามี Burning Time นะครับผมอันนี้ Event Burning Time ไม่มีแล้วนะครับมาลุ้นกันครับว่าผมจะได้เท่าไหร่ฮะ ลงหลุมอีกแล้วครับผม อันนี้เราก็ต้องจำ pattern นิดนึงครับว่าตรงไหนหลุมไหนครับเราจะเจอเหรียญที่บินได้นะครับผม เพราะว่าเหรียญที่บินได้เนี่ยมันคุ้มกว่าครับได้เหรียญละ20 บาทเลยทีเดียวเนี่ยอันนี้ครับผม โอเคนะ โอ้ยพูดเหนื่อยครับผมสักครู่ <laughs> อันนี้ผมก็ถ่ายในโน้ต3นะครับผมใช้โน้ต3เล่นนั่นเองครับก็ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่า iPad ผมไม่สะดวกใช้แล้วครับผมเนื่องจากพี่สาวยึดไปแล้ว ผมก็เลยพยายามถ่ายคลิปแบบนี้ครับผมอัดจอมาเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ากระตุกมาก ตอนนี้ยังไม่แสดงผลเท่าไหร่ครับ มาช่วงหลังๆเนี่ยชัดเจนมากแน่นอนครับ กระตุกแบบว่าสุดๆครับ อันนี้ผมก็ต้องทนเล่นไปครับเพื่อเพื่อนๆนะครับผม <laughs> เพื่อนๆนี่ขอมาเยอะเลยเหลือเกินคลิปเก็บเหรียญเซตไหนดีพี่บิ๊ก อันนี้ขออันนี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันเก็บได้เยอะมาก แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเล่นง่ายๆเลยก็ต้องใช้อันที่มีพลังแม่เหล็กนะครับผม สมบัตินะครับผม จะทำให้เราเล่นง่ายกว่านี้มากครับ ก็คือใช้พลังแม่เหล็กเราก็ใช้หิ่งห้อยไปครับ ไปได้ไกลเช่นกัน โอเคด่านปลาแล้วครับ อันนี้ก็ มันจะเล่นยากหน่อยนึงอะข้อเสียของเซตนี้แหละเล่นยากเนื่องจากพลังแม่เหล็กไม่มีหนึ่งนะ แล้วก็เร็วมากครับ เร็วจริงๆครับ ถ้าใครไม่ชินด่านเนี่ยชนโป้งแน่นอนครับ ผมก็ชนมาแล้ว 2-3 ดอกเลย <laughs> กว่าจะได้คลิปเนี่ยครับ โอเค ลุย เราต้องเน้นการเก็บไอเทมจากนาฬิกานะครับผม อย่าพลาดเด็ดขาดครับ ถ้าพลาดนี่ก็แย่เลยครับ ก็คือด่านนี้ยิ่งไปได้ไกล ยิ่งเหรียญเยอะนะฮะ นี่แหละครับ พิษสงของนักผจญภัยครับ ซีซั่นใหม่ก็ไม่ธรรมดาครับผม ลงหลุมอีกแล้วครับผม ดูด ดูดเข้าไป เหรียญทองทั้งนั้นเลยเหรียญใหญ่ก็มีเห็นไหม อยู่ข้างล่างเนี่ย ชั้นใต้ดินเนี่ยเราต้องระวังนะครับผม อย่าไปชนนะฮะ <laughs> ถ้าชนนี่อายนะครับผม แหม เก็บเหรียญเพลินอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ แป๊บๆถึงด่านลิงแล้วครับผม ทั้งที่เราไม่ได้ใช้พลังงานลดช้านะ อันนี้ผมใช้ booster เหรียญ2เท่านะครับผม ลืมบอกนะครับผม ใช้ booster เหรียญ2เท่านะครับ แน่นอนว่าการเก็บเงินเนี่ยต้องเหรียญ2เท่าเท่านั้น ดีที่สุด แล้วก็เราต้องอย่าตาลายนะครับผม บางทีด่านมันสีเหลืองๆเงี้ย แล้วหลุมมันสีทองเหมือนกันเนี่ย สีมันคล้ายๆกันนะ เราอาจจะโดดข้ามได้ อันนี้ต้องระวังครับ ด่านต่อไปเนี่ยชัดเจน เอ้า เชื่อมต่ออีกแล้ว อะไรวะ ก็คือว่าเครื่องนี้มันจะพังแล้วมั้งครับ <laughs> หลุดบ่อยเหลือเกิน ทั้งที่เน็ตผมเนี่ยก็ไม่ได้หลุดอะไรนะ แต่เครื่องอ่ะมันเชื่อมต่อหลุดไปเองนะครับผม บ่อยมาก ก็ยากเหมือนกัน เพราะมันเร็วไงฮะ <laughs> อ๋อ Special Force มาเคลียร์ทางให้ดีมากๆ อ้าว ได้ขึ้นโบนัสแล้วครับผม เป็นโบนัสหมีซะด้วย โอ้ย แจ่มเลยครับผม เราเน้นเหรียญทองนะครับผม ขึ้นโบนัสหมีเนี่ย เราไม่มีพลังเลขนะครับผม ลิ้นพันกันเลย <laughs> โอ้ย ก็คือภาคนี้ครับ แฟรี่นะครับ ถึงแม้จะมาช่วยเราครับ พลังแม่เหล็กก็ไม่มีนะครับผม มันช่วยแค่กัน ได้ทีนึงเท่านั้นนะครับผม โอเค มาถึงด่านนี้แล้วครับผม ด่านสับปะรดนี่แหละ นี่ครับ หลุมนี้แหละครับ ที่สีมันกลืนกัน อ้าว เวรกรรม ทำไมมันกระตุกกระตุกแหลกๆแบบนี้ล่ะ นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่า <laughs> มันแหลกแน่นอน กระตุกแน่นอน ก็คือไอ้เนี่ยแหละ เห็นไหมครับ อยู่ๆมันก็ช้าไปช่างงั้นน่ะ โอ้ยอ้าวหลุดอีกเอาเข้าไปครับกี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วจะได้โบนัสอีกรอบหรือเปล่าครับ ก็คือว่าอย่าลืมครับว่าผมใช้กุญแจกีวีนะครับผมกุญแจกีวีจะช่วยฟื้นพลังให้ผมอีก1รอบนั่นเองแฮ่ฟื้นไป แล้วก็หมดแล้วนะไม่มีฟื้นแล้วครับเนื่องจากกล้วยมันบวกเงินนะครับผม อาจจะอ้าวโอ้เวทกรรมเว้ย เหรียญทองยักษ์อีก1เหรียญนะครับผมแหม ว้าวอีกแล้วเจ้าโอ้ย พยายามเก็บให้ได้เยอะครับเหรียญบินเนี่ยมันได้ถึง20 บาทต่อเหรียญนะครับผม เอ้ยอะไรวะหลุดอีกแล้ว อ่ะนี่เอ้าเวรกรรม อุปสรรคเยอะแยะครับ <laughs> พลาดรัวๆครับผมแหมเสียดายครับถ้าทางว่าตานี้จะได้เงินน้อยนะครับผมก็คือว่าผัดแรกเนี่ยตอนนี้ 38,000 นะครับผม 38,000 อันที่ผมเคยเล่นได้มากที่สุดนะก็คือ 40,000 เป๊ะๆเลย นะ 38,000 นะครับผมก็ ถือว่าค่อนข้างดีครับแต่ถ้าได้ 40,000 แบบตอนนั้นจะดีกว่าครับทำไม่ได้แล้วแล้วแต่ดวงนะครับผม โอเคคุกกี้อาบังลงมาแล้วครับเราก็พยายามอย่าชนนะครับผม ก็น่าเสียดายนะเพราะว่าอักษรเมื่อกี้ขาดแค่ตัว B ตัวเดียวครับ เจ้านักผจญภัยก็อดขึ้น bonus time ครั้งที่2ไปโอเคไม่เป็นไรครับมาลุ้นอาบังขึ้น bonus time ก็ได้วะ ขอให้เป็นโบนัสหมีเลยนะ ไม่ <laughs> รู้จะได้วะเนี่ย อาบังเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะไม่มี skill ใดๆในการเล่นตอนวิ่งเลยก็ตามนะครับเราก็พยายามอย่าชนครับเนื่องจากตามด่านเนี่ยมันเหรียญเยอะเห็นไหมเหรียญเยอะแยะมากมายครับ ยิ่งไปได้ไกลก็มีเหรียญให้เก็บแบบนี้เรื่อยๆครับด่าน2เนี่ยครับสุดยอดครับ แหมถึงด่านสุดท้ายแน่นอนครับแววนี้นะฮะ เจ็บ นี่เราเน้นเอ้า โอ้ย มาสุ่มตอนที่ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับยังเก็บขวดเลือดได้หมดครับโอเคเฮ้ยโอ้ กี่เหรียญแล้ววะเนี่ย โอ้ยเสียดายวะ <laughs> โอเคด่านสุดท้ายครับผม เอ้าเวนชนจนได้ครับแหมเผลอไป2นิ้วนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร Special Force มาช่วยเคลียร์ทางพอดีครับเยี่ยม เฮ้ยเลือดจะหมดแล้ว โอ้ยชีสเค้กไม่ใช่ชีสเค้กครับขออภัยเชียร์ลีดเดอร์มาช่วยพอดีแต่ว่าตัวบีก็ยังไม่มาโอ้อยากขึ้น bonus time มากเลยอ่ะจะได้ไหมเนี่ยตัวบีมีป่ะเนี่ย เอ้ย เอา เลือดหมดพอดีครับแม่ยังดีที่ได้เหรียญใจ2เหรียญครับผม เงินอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 135,000 โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือว่าไม่มีอีเวนต์ Burning Time นั่นเองครับถ้ามีอีเวนต์ก็บวกไปอีกประมาณ 13,000 นะครับผมก็กลายเป็น 148,000 นะครับผมอันนี้คือการบวกคร่าวๆนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเซตนี้นะครับผมก็ขอเล่นแบบว่าให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นเซตที่นิยมจริงๆครับในเกาหลีเพราะว่าเก็บตังค์ได้เยอะต่อรอบมากเลยครับ ส่วนใครที่คิดว่าเซตนี้เล่นยากเกินไปนะครับผมแนะนำให้ใช้หิ่งห้อยกับสมบัติที่มีพลังแม่เหล็กครับจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าเงินที่ได้นะครับจะได้น้อยกว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไว้สำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะครับเล่นยากแล้วก็ได้เงินเยอะนะครับผมไว้อวดกับเพื่อนๆนะครับผมว่ากูได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคุกกี้รันนะครับเจอกันแน่นอนโอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ